ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ กลุ่มสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัด กลุ่มสนม ประจำปีงบประมาณ 2568 สกร.ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ดำเนินการจัดสอบวัดผลประเมินผลการสอบกลางภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจของนักศึกษาในเนื้อหาที่ได้ศึกษาแล้ว นางมนัสวินี ณรงค์ชัย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดโพธิ์ศรี ตำบลสว่างแดนดิน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ได้เข้ารับการนิเทศในรูปแบบออนไลน์ครั้งที่ 2 จากหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานประจำจังหวัดสกลนคร เพื่อติดตาม ตรวจสอบ และให้คำแนะนำการดำเนินงานด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ได้ดำเนินการจัดโครงการค่ายทักษะวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความเข้าใจในรายวิชาพื้นฐาน พัฒนานักศึกษาให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่ม และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ร่วมงานทำบุญอุทิศถวายแด่บูรพาจารย์ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์พระครูปริยัติสิริวัฒน์ จากพระครูเจ้าคณะอำเภอชั้นโทเป็นชั้นเอก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อนิเทศ กำกับ ติดตามให้ข้อแนะนำแก่ผู้ปฏิบัติงาน การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ได้จัดโครงการเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียนนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะช่วยให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่แข็งแรง การส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจการดูแลสุขภาพให้ปลอดจากโรคติดต่อ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ดำเนินการจัดสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 2568 ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน จัดโครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด รุ่นที่ 6716 เพื่อเป็นการสร้างองค์ความรู้ขั้นพื้นฐานให้กับอาสายุวกาชาด ซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีจิตอาสา สามารถเป็นที่พึ่งพาของสังคมได้ และเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สังคม และประเทศชาติต่อไปในอนาคต บรรณารักษ์และเจ้าพนักงานห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอสว่างแดนดิน ออกจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยมีกิจกรรม 3 กิจกรรม ได้แก่ การทำพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่ การทำสมุดสมุนไพร การทำโดนัทจิ๋ว เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ณ โรงเรียนบ้านยางคำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ดำเนินการจัดสอบเทียบระดับการศึกษา มิติความรู้ ความคิดครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มีผู้เข้าสอบจำนวน 9 คน